สวัสดีค่ะ วันนี้โมเน่มาแบ่งปันไอเดีย วิธีการเจาะกระเป๋าหูช้างนะคะ กระเป๋าด้านข้างกางเกงหรือกระโปรงนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ขีด mark เส้นไว้ก่อนนะคะ เส้นที่เราจะเย็บนะคะ ตามนี้เลยค่ะ mark เส้นไว้ก่อน เราตัดกระเป๋าก่อนนะคะ ตัดกระเป๋าแล้วเราก็ mark เส้นไว้ จากนั้นก็เริ่มเย็บเลยนะคะ เริ่มเย็บตามเส้นที่เราขีดไว้นะคะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดเฉียงๆแบบนี้นะคะ ตัดเฉียงๆทั้งสองมุมเลยนะคะ ที่เราเย็บ จากนั้นก็เย็บทับคิ้วนะคะ เย็บตรงที่โมเน่ชี้เนี่ยค่ะ แล้วก็เย็บลงมาไม่ต้องเย็บสุดนะคะ เย็บถึงจุดแบ่งจุดที่เราตัดนะคะ ตัดเฉียงออกไว้นะคะ ทีนี้เราก็พลิกผ้ากลับมาแล้วนะคะ เราต้องตัดผ้าที่ทำชิ้นกระเป๋าทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ต่อ1ข้างนะคะ ตัด2ชิ้นต่อ1ข้าง เราก็เอาอีกชิ้นหนึ่งมาทำมาลองนะคะ นี่เราต้องเย็บแบบกลับผ้าด้านในก่อนนะคะ เราเย็บด้านในก่อนแล้วเราค่อยตลบพลิกออกมาเพื่อเย็บทับคิ้วอีกที อันนี้เราเย็บด้านในก่อนนะคะ เย็บตามแบบที่โมเน่เย็บเลยนะคะ เย็บโดยรอบเลยนะคะ ค่อยๆเย็บนะคะ เย็บมาเรื่อยๆ โดยรอบกระเป๋าเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะพลิกตลบกลับเข้าไปนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาเย็บทับคิ้วด้านนอกอีกทีหนึ่งนะคะ เย็บโดยรอบกระเป๋าเลยนะคะ เย็บทับคิ้วรอบเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นกางเกงชิ้นหน้านะคะ เจาะกระเป๋าหูช้างกางเกงชิ้นหน้านะคะ ทีนี้เราก็นำกางเกงชิ้นหลังนะคะ มาเย็บประกบกับกางเกงชิ้นหน้าได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่สำเร็จแล้วนะคะ ที่อยู่ด้านข้างกางเกงแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ที่ติดตามรับชมนะคะ